สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
พี่เอกจะทำวันนี้แหละพี่ฝนวันเนี้ย
ฮะวันนี้เราจะมาสร้างบ้านของใครกันดีงั้นเหรอ
นี่ไงที่บินบินอยู่ข้างหลังเนี่ย
คุณพึ่งเหรอ
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะสร้างไปเยอะแล้ว แต่พี่เอกก็จะทำบ้านคุณผึ้งอีกแบบหนึ่ง
บ้านคนพึ่งอีกแบบหนึ่งหมายความว่าไง
นั่นคือคุณผึ้งปกติกับดอกไม้ของเราใช่ไหมล่ะ วันนี้พี่เอกจะทำคุณผึ้งแกะ
คุณพึ่งแกะงั้นเหรอ
นี่ไงมีตัวอย่างคุณแกะดูหน้าเขาสิ
ฮะคุณพึ่งแกะไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอ
แล้วก็เพื่อนๆอยากให้ทำผึ้งหลายสีพี่เอกคิดว่ามันคงจะนานแน่เลย เพราะฉะนั้นพี่เอกจะทำผึ้งตัวเดียวแต่มีทุกสี
ผึ้งคุณแกะแต่ว่ามีหลายสีเป็นเรนโบว์งั้นเหรอ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้เลยมีชื่อว่าผึ้งแกะสายรุ้ง
ผึ้งแกะสายรุ้งไม่เคยเจอมาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวได้เจอรอแป๊บหนึ่งขอเลือกสีก่อนนะ
มีทั้งหมดนี่เลย7สีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
พี่เอกเพิ่มสีชมพูให้พี่ฝนด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆสีขาวกับสีดำด้วย
อ๋อดีจังเลย
เอาละนะเรียงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
เอาล่ะตอนนี้เราก็ลงมือสร้างกันได้แล้ว
ก่อนจะลงมือสร้างพี่เอกจะต้องวางสีให้พี่ฝนไว้ด้วยเผื่อจะมาช่วยกันทำ
อ๋อได้เลยได้เลย
วางถูกหรือเปล่านะ เอาละต่อสีส้มกับสีแดง ครบแล้วพี่ฝน
ต่อเรียบร้อยแล้วเหรอ
น่าจะครบแล้วมี8สีแฮะ
เราจะเริ่มต้นจากสีไหนก่อนดี
พี่เอกคิดว่าจะเริ่มต้นจากสีชมพู
ชมพู
ชมพูก่อนดีกว่า แต่ก่อนอื่นขอต่อสีแดงขึ้นไปก่อนนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็พี่เอกถือสีแดงอยู่พอดี
ต่อข้างบนขึ้นไปเราจะได้มีทางเชื่อมต่อบล็อกอันอื่นนะเหรอ
ถูก เพราะว่าพี่เอกจะให้ผึ้งเนี่ยบินอยู่
อ๋อคุณพึ่งก็บินได้อยู่แล้ว
บินได้อยู่แล้วไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกก็ต้องต่อสีนี้ออกมา สีชมพู
แต่ความจริงแล้วเราวันนี้เราไม่ได้สร้างผึ้งไม่ใช่เหรอ
ก็ผึ้งแกะสีชมพู เอ้ย ผึ้งแกะสีรุ้งไง
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่งั้นพวกเราจะต้องรีบทำให้ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
จำหน้าแกะไม่ได้ แวะมาดูแป๊บหนึ่ง
แถวนี้ก็มี
ไหนหาไม่เจออะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอาล่ะพี่เอกจะเอาลูกตาสีดำเขาลงมาใส่ตรงนี้
อันนั้นมันกว้างเกินไปใช่เปล่า
พี่เอกว่ามันสูงเกินไปนะ
สูงเกินไปแล้วก็นี่เลยทำให้คุณแกะสีรุ้งเขามีตัวเล็กๆนิดนึงอะนะ
แล้วก็เอาสีขาวออกให้หมดพี่ฝนต้องเป็นสีเนื้อ ซึ่งพี่เอกหาสีเนื้อไม่เจออะ
เดี๋ยวกำลังหาให้อยู่แป๊บนึงก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทุบไปก่อนนะ โอเค น่าจะครบพอได้ละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยววางปากก่อนวางปากสีชมพูอันนี้ก่อน
ต้องเป็นสีชมพูอันนี้จริงๆด้วยนะ
แล้วก็จะต้องมีสีเนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลกำลังหาอยู่
แล้วอันไหนสีเนื้อน้ำตาลเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
พี่ฝนเจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เจอแล้วเดี๋ยวจะวางให้ดูก็แล้วกันนะ
เหรอ พี่เอกก็เจอแล้วเหมือนกัน อันเดียวกันหรือเปล่านะ
ต้องลองดูว่าใช่สีเดียวกันหรือเปล่า
เอาวาง
วางแล้ว
แล้ว อ้าว อันเดียวกันเลย
ความคิดเหมือนกันจริงด้วย
งั้นก็น่าจะถูกแล้วนะ
เพราะฉะนั้นปากตรงนี้พี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องมีสองชั้นนะ
พอแล้วชั้นเดียวก็พอ
ปากมีสองชั้นดีกว่าเขาจะได้มีลดระดับสีไง
ลดระดับสีคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสีไม่เหมือนกันจะได้ดูมีมิติ
อ๋องั้นเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวเพจจะต่อกรอบนอกก่อนนะ
ได้แหละ
นี่ด้านหน้าเขาจะเป็นแกะสีชมพู
ด้านหน้าเป็นแกะสีชมพูแต่ว่าตัวข้างหลังนี่เป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ใช่เวลามองมาปุ๊บก็จะกลายเป็นแกะสายรุ้ง
แกะสายลุงสีลุงนั่นเอง
จะว่าไปก็ไม่ใช่แกะซะทีเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นแกะที่มีปีกเป็นผึ้งอะดิ
ไหนปีกนะ
เดี๋ยวทำตัวให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำปีก
จะต้องมีปีกกว้างๆไม่งั้นเขาบินไม่ได้นะ
ผึ้งที่ไหนปีกกว้างกันผึ้งก็ปีกนิดเดียว
แต่ว่าอันนี้คือคุณแกะนี่นะ
อ๋อก็จริงอะนะเอาละเดี๋ยวพี่เอกรีบต่อให้เสร็จดีกว่าจะได้กลายเป็นคุณผึ้งแกะสีรุ้ง
พี่ฝนจะทำห้องข้างในเป็นห้องนอนอย่างเดียวนะ
ก็ได้เป็นห้องนอนอย่างเดียวแล้วที่นอนจะเอาสีอะไรอะพี่ฝน
เยอะๆเหรอ
หมายความว่าสีตามสีที่มีนี่เลยเหรอ
ใช่ตามสีที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วก็อาจจะต้องมีเพิ่มด้วยนะ
ก็ดีเหมือนกันนะเวลาเข้ามาจะได้แบบรู้สึก colorful
ใช่แล้วนอนได้หลับสบาย
เอาละต่อไปก็จะเป็นสีเหลือง
สีเหลืองเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนนี่ต่อกรอบขึ้นไปเรื่อย
สว่างขึ้นมาทันทีเลยแฮะ
ๆข้างในทำอะไรแล้วนะ
กำลังทำมานี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะที่นอน
ที่นอนเหรอ
ใช่พี่ฝนกำลังหาเตียงนอนที่มีหลายๆสีนะ
เจอเปล่า
เจอแล้ว
อ้าวงั้นก็วางเรียงกันไปได้เลยนะพี่ฝนนะ
วางเรียงต่อกันแบบยาวๆเลยนะ
โอเคโอเคเอาต่อไม่โดนอ๋อโถเอ้ย
ไม่เหรอ
ติดภูเขา <laughs> ข้างหลังพี่เอกไปยืนอยู่บนภูเขาก็ว่าทำไมลงไม่ได้
ติดภูเขาไหนอ่ะ อันนี้พี่ฝนต่อเตียงเรียบร้อยแล้วนี่มีหลายสีมากเหรอ
โอเคโอ้โหเหมือนวุ้นสีเลยเนี่ย
เหมือนขนมชั้นอ่ะ
เหมือนขนมชั้นที่เป็นสายรุ้งเลยตอนนี้
แล้วก็เหมือนอันนี้ด้วยขนมวุ้นกรอบ
นี่ตอนนี้เพจต่อสีแดงแล้วตอนท้ายนี่จะปิดแบบไหนดีนะ
ปิดไปหมดเลย
โอ้สวย
เป็นไงมั่งอ่ะ
สวยมากเลย
ต่อขายัง
ขาเดี๋ยวทีหลังสุดเลยนะ
เราจะต้องมีเขาด้วยเปล่า
เขางั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วต้องมีเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะหาเรดาร์นำทางไม่เจอ
นั่นไม่ใช่เขาสักหน่อย
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าหนวดผึ้ง
หนวดงั้นเหรอ
ใช่หนวดผึ้ง
อ๋องั้นก็ต่อเลย
อ๋อแบบนี้น่าจะดีแล้วตรงนี้พี่เอกจะทำเป็นกระจกปิดครอบไปเลยนะ
เป็นกระจกหน้าต่างด้วยนะ
ใช่ใช่เป็นกระจกหน้าต่างตรงท้ายเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนต่อเตียงน่าจะผิดด้านนะเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่มีทางเดินแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องเดินแค่เข้าไปแล้วก็นอนเลยเป็นห้องนอนคุณแกะผึ้ง
คุณแกะสีเรนโบว์
แกะผึ้งสีเรนโบว์ตอนนี้พี่เอกกำลังต่อปีกของคุณผึ้งอยู่พี่ฝน
ต่อปีกแล้วเหรอ
ใช่ปีกซ้ายต่อไปก็เป็นปีกขวา
พี่ฝนกำลังประดับตกแต่งในบ้านอยู่
ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างในนี่นะ
มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าพี่เอกอยู่ด้านนอกแล้วโดนบังหมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูทีหลังก็ได้นะ
โอเคโอเค ก่อนอื่นก็จะต้องนำขนแกะสีขาวมาวางรอบๆกระจกตรงนี้
แล้วข้างนอกเป็นไงมั่งอ่ะ
กำลังไปได้สวยเลย
ไปได้สวยเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวพี่ฝนกำลังต่อเตียงวางทางใหม่ แล้วก็จะต้องมีที่ใส่ของด้วย
ที่ใส่ของหมายถึงหีบใส่ของใช่เปล่า
ใช่แล้วแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะรูปภาพวาด
รูปภาพวาดมีทุกคลิปพี่ฝนน่ะ
ถูกต้องเลยจะได้ดูสีสันสดใส
เอาละก็ต่อข้างๆเข้าไปก็ได้ปีกแล้ว
อ๋อ นี่ข้างในก็จะเรียบร้อยแล้ว
ข้างในเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ้าวโถเอ้ย
ไม่เรียบร้อย
ตอนนี้ของพี่เอกต่อปีกครบหมดแล้วขอบินดูชื่นชมผลงานนิดนึง
เดี๋ยวพี่ฝนออกไปนะ
นี่แกะชัดๆแต่เป็นแกะเรนโบว์ที่มีปีกของผึ้ง
ตกลงเป็นแกะผึ้งสีเรนโบว์
แกะผึ้งหรือว่าผึ้งแกะก็ได้
เพิ่งจะแกะออกมา
<laughs> ใช่ผึ้งจะแกะออกมาใช่ที่ไหน
<laughs> มองเห็นพี่ฝนข้างในหรือเปล่า
เห็นแล้วเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปหารอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพี่ฝนเปลี่ยนที่นอนทางใหม่จะได้มีที่เดินตรงกลาง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เอกจะทำขาของคุณผึ้งแกะสีชมพูเลยนะ
มีหนวดยังอ่ะ
หนวดเดี๋ยวทำทีหลังไง
อ๋อทำก่อนได้เลยเดี๋ยวเขาไม่มีเรดาร์นำทางนะ
เขาจะบินไปไหนแล้วเขาอยู่กับที่
เขาต้องบินไปแน่นอน
ใส่ขาเข้าไปสองข้างน่ารักเชียว
ขากระปุกกระปิกจังล่ะ
ก็แค่นี้แหละตัวเขาเล็กไง
ตัวเขาเล็กน่ารักกระปุกกระปิกกันเหรอ
พี่เอกว่ามันไม่ค่อยตรงกันแฮะ
มันใกล้กันเกินไปหรือเปล่า
น่าจะแบบนี้ดีกว่านี่ ได้ยัง
เรียบร้อยแล้วเข้ามาดูด้านในได้เหรอ
น่ารักน่ารักมาก
หนวดนะหนวดหนวด
เดี๋ยวไปทำหนวดเดี๋ยวขอไปดูข้างหลังก่อนดีว่าเป็นไง นี่เสร็จแล้วก็ทุบตรงนี้ออกให้หมด มาแล้วจ้า
เป็นไงมั่ง
ขอดูจากข้างหลังหน่อยนะว่าเป็นไง
เข้ามาได้เลยเชิญด้านในได้เลยค่ะ
โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย
อ๋อข้างหลังเป็นสีแดงสวย
เดี๋ยวก่อนไม่ตรงกันน่ะ
อะไรไม่ตรงเหรอ
ขาเขาอยู่ชิดต้องทางนี้กระเถิบมาหนึ่งล็อก
ต้องกระเติบมาหน่อย
เท่ากันแล้ว
จะเข้ามาข้างในได้ยังอ่ะ
นี่ไงกำลังจะเข้าไปเดี๋ยวขอต่อหนวดก่อนเข้าไปเดี๋ยวเขาบินไม่ได้
ใช่ใช่ต้องมีเรดาร์นำทางตามหาน้ำหวาน
แค่นี้แหละพอแล้วสวย
ตกลงว่าคุณผึ้งแกะนี่เขาเป็นคุณผึ้งหรือเป็นแกะ
เขาเป็นผึ้งแกะไงหรือจะเป็นแกะผึ้งก็ได้
เขาเป็นผึ้งจะแกะออกมางั้นแล้วเขากินอะไรเป็นอาหารอ่ะ
เขาก็กินน้ำหวานดิ
กินน้ำหวานเป็นอาหารงั้นเหรอ
เขากินน้ำหวานถ้าน้ำหวานหมดเขาก็กินหญ้าเลย
อ๋อเขากินได้สองอย่างนั่นเอง
ก็ใช่ไงเขาเป็นผึ้งแกะไง
เข้ามาดูด้านในดีกว่ามาเร็วเข้า
เดี๋ยวพี่เอกขอโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนสวยหรือเปล่า
สวยมากเลย
อ๋ออ้าวฮะ ออกมาไงอ่ะ
เดินออกมา
เดินออกมาทางไหนไม่มีประตู
หายแวบ
อ๋อรู้แล้ว
หายตัว
พี่ฝนใช้โหมดสลับตัวเองนี่เอง
หายตัวได้
โอ้ดูดิพี่เอกชอบมากเลยนะหน้าตาเขาน่ารักไหมทุกคน
น่ารักมากเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปข้างในมั่ง
หายตัว
นี่หายตัว
เข้ามาเลย
โอเคโหมดนี้เราสามารถทะลุได้ทุกอย่างในโลก Minecraft
มาเร็วมาเร็วเข้า
ไหนขอดูหน่อยสิ
เป็นไงสวยหรือเปล่า
โอ้ข้างในนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าพี่ฝนนะมีเตียงสีเลนสโบ
อ๋อทางนี้เรียงเป็นเขียวเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะทางนู้นเป็นสีโทนร้อนนะมีสีชมพูด้วย
น่ารักสดใสหรือเปล่า
สีตัดกันมากเลยพี่ฝนดูยังไงก็สวย
สวยมากๆเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
หีบเปล่าเลยไม่มีของเลย
อ๋อลืมเติม
<laughs> เดี๋ยวค่อยเติมของเข้าไปอันนี้ก็ไม่มี
เดี๋ยวต้องมีน้ำผึ้งแล้วก็หญ้าไว้ให้คุณแกะผึ้งกิน
ใช่ต้องมีด้านหนึ่งเป็นน้ำผึ้งอีกด้านหนึ่งเป็นหญ้าแล้วก็โอ้มีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะ
ใช่แล้วเพราะเวลาที่เขาหิวเขาจะได้กินดอกไม้ข้างบนนั่นได้ไง
เอาละแว็บขอออกมาข้างนอกหน่อย
หายตัว
หายตัวออกมา
มาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวจะพามาดูข้างหน้าและข้างหลังโอ้ดูดิวิวข้างบนนี่ก็ดีเหมือนกันนะสวยงามมากเลยนะพี่ฝนนะ
สวยมากๆเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคุณผึ้งแกะของพวกเราแล้วล่ะก็
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
แบะ
มา เดี๋ยวพี่เอกจะพาบินดูคุณผึ้งแกะนะรอแป๊บหนึ่ง
ผึ้งแบะ